สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวจริงๆมีน้องขอมาว่า อยากให้แอดเนี่ยทำคลิปประมาณว่าลงดันหลายๆรอบอย่างเงี้ยมันได้อะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แอดไม่ค่อยมีเวลาขนาดลงแบบ100รอบนะลง100รอบลง50รอบอะไรอย่างเงี้ยลง20ชั่วโมงลง24ชั่วโมงอะไรแอดไม่มีเวลาขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดจะขอเปลี่ยนใหม่นะครับแอดจะลง2ชั่วโมงนะครับแอดจะลง2ชั่วโมงแต่ว่ามันจะเป็น2ชั่วโมงที่แอดจะกดคูณพันครับแอดจะกดคูณพันก็คือบล็อก drop rate คูณพัน2ชั่วโมงนะ17 gem นะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างแล้วก็ดันที่แอดจะลองนะครับดันที่แอดจะลองในวันนี้นะครับก็คือน้ำแข็งอเวกนะน้ำแข็งอเวกสั้นดีนะครับเผื่อว่าจะวนได้หลายรอบเดี๋ยวเราท้ายคลิปเรามาดูผลประกอบการกันว่าได้อะไรบ้างนะครับทีนี้เราไปดูกันเลยนะครับ โอเคก็ จบนะครับ2ชั่วโมง ได้มา20รอบนะครับได้มาประมาณ20รอบ ซึ่งได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับแอด ของขยะเนี่ยอย่างอื่นนะแอดย่อยหมดเลยนะครับ จะเหลืออยู่ที่เข้าตากรรมการเนี่ยมีอยู่2ชิ้นนะครับ มีเสื้ออาร์ชิเดียม FG M8 มาตัวหนึ่งรูเดียวนะครับ กับ ดาบซิกเมตัลนะครับ ดาบเบลดซิกเมตัลเลด8รูเดียวนะครับ แล้วก็ ไอซ์โตน20 เม็ดเนาะไอซ์โตน20 เม็ดที่เหลือก็จะเป็นพวกหินแดงครับ หินแดงหินขาวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ หินแดงเนี่ยปุ๊บ23 เม็ดเนาะ 5M 5.5M นะตีว่า 5.5M ขายไป หินขาว ปุ๊บ 17 เม็ดครับ ได้มา 11M นะครับ เป็น 16.5 แล้วนะ เป็น 16.5 แล้ว ทีนี้นะครับ เสื้อ FG นะครับ ไม่มีขาย อันนี้ ก็ไม่มีขายเหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากที่เช็คราคาเนี่ย เสื้อ FG ตัวนี้อยู่ประมาณสัก 3M ได้ครับ เพราะว่ามันมี 2 รูเลท2รู M8 ประมาณ 4M 5M เองนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าแอดขายประมาณน่าจะประมาณสัก 3M เนาะ ประมาณสัก 3M ได้เนาะ ส่วนดาบนี้เนี่ย มันขายยากนะ ดาบนี้แอดว่าแอดจะตั้งประมาณ M กว่าๆนะครับ ก็ รวมๆกันแล้วอ่ะมัน มาสัก 20M ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ค่าใบดันเนาะ ค่าใบดันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ 20 ใบนะ เนี่ยใบดัน 10M นะครับ ใบดัน 10M เลยนะครับ ค่าใบดันเนี่ย 10M นะครับ ได้กำไรมา 20M หักลบ ใบดันออกไปก็ เหลือ 10M ครับนะเหลือ 10M ลงลาวาเวกแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามีไอ้นี่ด้วยนะ ไอสโตนนะครับ 20 เม็ดขายได้ 20M นะครับ ถ้าเราไปยัดร้านเนี่ย แต่ถ้าว่าเราไม่ยัดร้านนะครับ เราจะขาย ตรงนี้นะครับ เราจะขายตรงนี้เราก็ได้20M อยู่ดีนะครับ เราได้มา 20M อยู่ดีก็เท่ากับว่ากำไรเนี่ยอยู่ประมาณสัก 30M นะครับ อันนี้ 30M ภายใน 2 ชั่วโมงเนาะ ซึ่งใครฟาร์มดันอเวกเนี่ยก็ มองว่า กดคูณพันก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้ามีเวลามากกว่าแอดเนี่ย แล้วฟาร์มมากกว่าแอดน่าจะ มีโอกาส drop ของ rare สูงกว่านี้เนาะซึ่งแอดมีเวลาเท่านี้จริงๆนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรนะครับ หรือว่า อยากจะให้แบบ ไปบนดันไหนดูก็บอกกันได้นะครับ คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ทักมาหลังไมค์ก็ได้นะครับ ส่วน ไม่สะดวกหลังไมค์มีเรื่องที่อยากถามก็ ไปถามได้ในกลุ่ม นะครับ มีกลุ่มอยู่ มีหลายคนตอบให้แน่นอนนะครับ ใครอยากจะซื้อของขายของเซิร์ฟทีนะครับ มีกลุ่มให้เข้านะครับ โอเคครับ วันนี้ มีเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน